พูดถึงคำว่า soft power หรือว่าการส่งออกวัฒนธรรมของประเทศตัวเองไปยังทั่วโลกแบบนี้นะฮะถ้าเป็นยุคปัจจุบันหลายคนก็จะนึกถึงเกาหลีแหละนะไม่ว่าจะเป็นแบล็คพิงค์น้องลิซ่าหรือว่าซีรีส์เรื่องล่าสุดที่โด่งดังอย่าง
ครับ อ่า ใช่ครับ
Squid Game
ครับ ครับ
แต่จริงๆเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์นู่นเลยฮะไหนจะฮอลลีวูด
อ่า
ไหนจะผู้ดีอังกฤษเนี่ย
ครับ
ที่เพิ่งจะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์บ้านเราเมื่อช่วงสัปดาห์ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คือภาคล่าสุดตอนที่ 25 ของเจมส์ บอนด์
อ่า
No Time to Die ฮะแล้วก็เป็นภาคสุดท้ายของนักแสดงที่มีชื่อว่า
ครับ
Daniel Craig ด้วย
ครับ
คือเจมส์ บอนด์เนี่ยท่านผู้ชมฮะตั้งแต่ภาคแรกจนถึงปัจจุบันนะคุณชิปเกือบ
ครับ
60 ปีละเพราะฉะนั้นทันกันทุกคน
อ่า 1962
ครับ
ผมเกิดพอดีเลย
<laughs>
<laughs> เรื่องแรกของเจมส์ บอนด์นะครับชอนคอนเนอรี่แสดงนำเนี่ยนะครับโหมันนานมากนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ซอฟต์พาวเวอร์ก็คือว่าเป็นการสร้างอิทธิพลทางวัฒนธรรมต่อเนื่องยาวนานเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงเจมส์
ครับ ใช่
บอนด์เป็นไงฮะเราต้องคิดถึงสายลับอังกฤษเลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะคือจะนึกถึงแบบเรียกว่าเป็นสายลับนะแต่ต้องเนี้ยบ
อ่า ครับ
แล้วก็แบบเจ้าเสน่ห์
ดูดี
ดูดีไม่ว่าจะแบบทรหดขนาดไหนสุดท้ายทำไมหล่อจังเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ ต้องขอบคุณนะครับคนที่สร้างมรดกไว้ให้เอียนเฟลมิงใช่ไหมครับเป็นคนที่ก่อสร้างเรื่องของเจมส์
ครับ
บอนด์มาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเอียนเฟลมิงตายไปในปี 1964 เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่แค่ขาดยุคแค่นั้นนะยังมีอีก 8 คนที่ได้รับสิทธิในการประพันธ์เจมส์ บอนด์ต่อมาเรื่อยๆเลย
ใช่ฮะคือภาคแรกๆของเจมส์
ครับ
บอนด์เนี่ยเราอาจจะเห็นว่าอันนั้นเนี่ยอิงจากนิยายนะ
ครับ อ่า
อิงจากนิยายตอนต่างๆที่เอียนเฟลมิงเขียนไว้แต่ตอนหลังๆมาเนี่ยโดยเฉพาะภาคหลังๆเนี่ย
ครับ อืม
มักจะแบบเหมือนกับเป็นการเอาแรงบันดาลใจมาเฉยแล้วก็เขียนใหม่ขึ้นมา
ใช่ไม่ใช่แค่ เรื่องของความสำเร็จในการเดินเรื่องนะฮะเรื่องของรายได้ก็ไม่เลวนะถือว่าเป็นซีรีส์ที่ยาวที่สุดในโลกนะครับเป็นหนังที่สร้างอย่างต่อเนื่องเนี่ยเขาบอกว่าเบ็ดเสร็จไปแล้วเนี่ยประมาณสักถึง60
ครับ ฮะ ครับ
ปีเนี่ยทำรายได้ไปคิดเป็นเงินณปัจจุบันเนี่ยไม่ต่ำกว่า200,000
ครับ
ล้านนะ
โอ้โห
200,000 ล้านบาท
นี่ไงฮะซอฟต์พาวเวอร์มันทำเงิน
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นแหล่งส่งออกเรื่องของอิทธิพลวัฒนธรรมแล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วย
ครับ
แล้วมีหลายภาคมาขนาดนี้ทุกคนก็คือทันตั้งแต่รุ่นผม
ครับ
รุ่นพี่ชิปนะรุ่นปู่รุ่นย่าก็ทันเหมือนกันต้องถามพี่ชิปอย่างนี้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยเคยไปดูเจมส์
อ่า ใช่ใช่
บอนด์ใครเล่นเป็นเจมส์ บอนด์เนี่ย
โอ้บ้านนอกมากเลยผม
ใครฮะ
<laughs> ก็ชอนคอนเนอรี่นะครับแล้วก็โรเจอร์มัว
อ๋อ ครับ
แต่ที่จำง่ายที่สุดก็คือ คนที่คุณมีนเกิดทันชอบใครที่สุดเพียร์สบรอสแนนใช่ไหมฮะ
อาจจะไม่ได้ชอบที่สุดหรอกฮะแต่ว่าเกิดมาตอนเด็กๆและทันยุคของเพียร์ส
เหรอฮะ ครับ
บรอสแนนพอดีภาค Die Another Day
ครับ อ่า
อย่างพี่ชิปเองมีตอนของเจมส์ บอนด์ในดวงใจไหมฮะ
โอ้เยอะมากนะฮะ
ครับ
ต้องไม่ลืมว่าเจมส์ บอนด์มาถ่ายทำเมืองไทย2 ครั้งนะ เพชฌฆาตปืนทองประมาณนี้นะครับถ่ายที่ภูเก็ตที่พีพีถ่ายที่คลองภาษีเจริญที่คลองสานสินธรทาวเวอร์แม้แต่ราชดำเนินตรงประชาธิปไตยก็มีการมาถ่ายทำที่นั่นนะ
ครับ ครับ ใช่
ได้ดูความเชื่อมโยง
ใช่ครับก็ยังจำภาพของเขาตะปูได้
ใช่
ยังจำภาพของรถที่เหาะข้ามแบบทิวทัศน์ของประเทศไทยได้เนี่ยนะฮะ
<laughs> ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์น่าสนใจมากๆเจมส์ บอนด์กับซอฟต์พาวเวอร์เป็นต้นแบบการส่งออกอิทธิพลทางวัฒนธรรมของโลกยังไงไปติดตามจากรายงานพิเศษของคุณดาวชาญชัยครับ
ครับ
เจมส์ บอนด์เป็นตัวละครในนิยายที่สร้างจากจินตนาการของเอียน เฟลมิงซึ่งไม่มีตัวตนอยู่จริงนะครับ แต่ว่าเขาก็ได้สร้างชื่อเสียงแล้วก็ขยายอิทธิพลของอังกฤษไปทั่วโลก ผ่านบุคลิกที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของเจมส์ บอนด์ซึ่งเป็นสายลับที่ดูดีตั้งแต่รูปร่างหน้าตา เสื้อผ้าที่สวมใส่ ไปจนถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่หรูหรา โดยในหนังแต่ละภาคเจมส์ บอนด์ก็จะออกไปปฏิบัติภารกิจทั่วโลก เพื่อยับยั้งแผนการของกลุ่มวายร้าย ที่วางแผนจะทำลายล้างโลก เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นสายลับที่ออกไปปกป้องโลกเพียงอย่างเดียว แต่ว่ายังส่งเสริมภาพลักษณ์ของอังกฤษด้วยครับ
No Time to Die ที่เพิ่งเข้าฉายเป็นหนังเจมส์ บอนด์เรื่องที่ 25 แล้ว นับตั้งแต่ที่ Dr. No หนังเจมส์ บอนด์เรื่องแรกเข้าฉายเมื่อปี 1962 โดยมีชอน คอนเนอรีรับบทบาทเป็นเจมส์ บอนด์คนแรก คาดการณ์ว่ามีคนทั่วโลกอย่างน้อยครึ่งหนึ่งที่เคยดูหนังเจมส์ บอนด์มาแล้วอย่างน้อยหนึ่งเรื่อง หากจะดูรายได้จากการขายตั๋วหนังเพียงอย่างเดียว ตอนนี้หนังเจมส์ บอนด์ 24 เรื่องที่เข้าฉายไปก่อนหน้านี้ทำรายได้รวมไป 7,100 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 242,000 ล้านบาท นับเป็นซีรีส์ภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดเป็นอันดับ 6 ของโลก แค่ผลประโยชน์ด้านเม็ดเงินก็มหาศาลแล้ว นอกจากเรื่องรายได้ ผลประโยชน์ยิ่งใหญ่กว่าที่เจมส์ บอนด์นำมาสู่อังกฤษ คือภาพลักษณ์ความเป็นผู้นำโลก โดยในช่วงที่หนังเจมส์ บอนด์เรื่องแรกๆ เข้าฉายในยุคปี 1960 อังกฤษยังถือว่าเป็นเจ้าโลกอยู่ เคียงข้างมหาอำนาจอย่างสหรัฐและรัสเซีย เพราะเป็นประเทศที่ชนะสงครามโลกครั้งที่ 2 ร่วมกัน แต่หลังจากยุค 1970 อังกฤษก็ค่อยๆสูญเสียอิทธิพลบนเวทีโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทหาร การทูต หรือเศรษฐกิจ จากการที่ต้องคืนอาณานิคมหลายแห่งทั่วโลกให้กับเจ้าของประเทศ ถือว่าเป็นการล่มสลายของจักรวรรดิอังกฤษ และยังต้องมาเจอกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ เงินเฟ้อรุนแรง จนถูกเรียกว่าเป็นคนป่วยแห่งยุโรป และต้องไปกู้เงินจาก IMF มากอบกู้เศรษฐกิจในปี 1976 แต่หนังเจมส์ บอนด์ในช่วงเวลานั้นที่นำแสดงโดยโรเจอร์ มัวร์ เรื่อง The Man with the Golden Gun และ The Spy Who Loved Me เรายังคงเห็นบอนด์ใส่สูทขับรถหรู ออกไปปฏิบัติหน้าที่ตามโรงหนังทั่วโลก เพื่อรักษาภาพลักษณ์ สร้างความน่าเชื่อถือ ให้ทั่วโลกเห็นว่าอังกฤษยังเป็นประเทศที่แข็งแกร่งและดูแลโลกได้ เจมส์ บอนด์แตกต่างจากหนังแอคชั่นในสมัยนั้นที่ให้ความสำคัญแค่ฉากแอคชั่นที่ตื่นเต้น เพราะบอนด์ไม่ใช่สายลับในหนังแอคชั่นเพียงอย่างเดียว แต่ถูกสร้างและหล่อหลอมให้เป็นตัวแทนวัฒนธรรมอังกฤษ เป็นชายอังกฤษในอุดมคติ เขาดูดี หล่อ smart แต่งกายเนียบ เป็นสุภาพบุรุษมีเสน่ห์ มีมารยาทและทักษะการเข้าสังคมที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน เขาจะได้รับการต้อนรับและการดูแลระดับ VIP เสมอ จนบอนด์กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่อังกฤษภาคภูมิใจ ขนาดพิธีเปิดโอลิมปิกในกรุงลอนดอนเมื่อปี 2012 บอนด์ได้ทำหน้าที่ทูลเชิญและอารักขาสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 แห่งอังกฤษ ให้เดินทางมาร่วมพิธีเปิดด้วยการกระโดดร่มลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งแม้จะเป็นแค่การแสดง แต่ก็เรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมทั่วโลกได้ และยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าเจมส์ บอนด์มีความสำคัญต่อวัฒนธรรมอังกฤษมากขนาดไหน นอกจากจะส่งเสริมภาพลักษณ์ทางวัฒนธรรมแล้ว บอนด์ยังส่งเสริมสินค้าแบรนด์อังกฤษอีกหลายแบรนด์ โดยเฉพาะสินค้าที่มีสไตล์ อย่างรถยนต์หรูแอสตันมาตินที่เจมส์ บอนด์ใช้เป็นรถคู่ใจแทบทุกภาค ตั้งแต่รถรุ่นคลาสสิกอย่าง DB5 มาจนถึงรถซุปเปอร์คาร์สมัยใหม่ อย่างรุ่น DBS Superleggera และ V8 Vantage แล้วก็ยังมีเสื้อผ้าแบรนด์อังกฤษ สายการบินอังกฤษ แต่บอนด์ก็มีรับงานเป็นพรีเซนเตอร์ให้สินค้าต่างชาติด้วย เช่นนาฬิกาโอเมก้าของสวิตเซอร์แลนด์ หรือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์จากโซนี่ของญี่ปุ่น มีการประเมินว่าใน No Time to Die เจมส์ บอนด์รับงาน tie-in โฆษณาสินค้าให้ปรากฏในภาพยนตร์ ตั้งแต่รถยนต์หลากหลายแบรนด์ มอเตอร์ไซค์ นาฬิกา เสื้อผ้า โน้ตบุ๊ก ไปจนถึงเบียร์ แค่รายได้จากการรับเงินโฆษณาตรงนี้ในหนัง No Time to Die ก็ปาเข้าไป 97 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 3,300 ล้านบาทแล้ว ส่วนสาเหตุที่ทำให้เจมส์ บอนด์กลายเป็นภาพยนตร์อมตะ ที่แม้จะผ่านมานานกว่า 50 ปี สร้างหนังมา 25 เรื่องแล้ว ผู้คนก็ยังติดตามชมกันอยู่ และยังทำรายได้มากขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนว่านอกจากเรื่องการตลาดที่มีผลอย่างมาก เราจะเห็นว่าหนังเจมส์ บอนด์มีการปรับตัวตามยุคสมัยตลอดเวลา ในตอนแรกเจมส์ บอนด์ที่รับบทโดยชอน คอนเนอรีอาจจะมีบุคลิกที่ใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง ตามค่านิยมผู้ชายเป็นใหญ่ในสมัยนั้น และดูซีเรียสจริงจังมากเกินไปหน่อย เจมส์ บอนด์คนต่อมาอย่างจอร์จ ลาเซนบี้และโรเจอร์ มัวร์จึงปรับตัวให้มีความเป็นมิตร สนุกสนาน มีอารมณ์ขันมากขึ้น แต่พอคนดูเริ่มรู้สึกว่าเจมส์ บอนด์แบบนี้อาจจะดูตลกเกินไปหน่อย เจมส์ บอนด์คนต่อไปทิโมธี ดาลตันก็ได้เพิ่มมิติและความนุ่มลึกเข้าไปในตัวละครให้มีความลึกลับมากขึ้น และเพียร์ส บรอสแนนได้นำเอกลักษณ์และจุดเด่นของเจมส์ บอนด์ทุกๆคนที่ผ่านมาหล่อหลอมเป็นเจมส์ บอนด์แบบครบเครื่องที่มีทั้งความจริงจัง อารมณ์ขัน และเสน่ห์ได้อย่างลงตัว ส่วนเจมส์
Lost over $100 million
บอนด์ คนล่าสุดอย่างแดเนียลเครก
betting the wrong way.
ที่ เข้ามารับบทบาทเป็นครั้งแรกใน
The man we knew as Le Chiffre,
Casino Royale เมื่อปี
private banker to the world's terrorists, which would explain how he could set up a high-stakes poker game at Casino Royale in Montenegro.
2006 ก็ต้องพลิก บทบาทเจมส์บอนด์ครั้ง ใหญ่ให้ทันยุคสมัย เพราะในยุคนี้คนดูต้องการเห็นตัวละคร
Also the best player in the service.
ที่ดูสมจริง
A man who was under surveillance by the British Secret Service.
มีจุด อ่อน มีความ เปราะบาง ไม่ใช่ตัวละครที่เป็นคน perfect แบบที่ผ่านๆ
I suppose you've given some thought to the notion that if you
มา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ทันยุคสมัยแบบนี้ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หนังเจมส์ บอนด์ยังคงอยู่สร้างความบันเทิงให้คนดูทั่วโลกมาได้จนถึงทุกวันนี้ และน่าจะยังคงอยู่ต่อไปอีกนาน ถึงขนาดมีการวิเคราะห์บอกเลยว่า อังกฤษไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ตราบใดที่หนังเจมส์ บอนด์ยังคงถูกสร้างและประสบความสำเร็จ
เพราะความสำคัญที่เจมส์ บอนด์มีต่อการขยายซอฟต์พาวเวอร์ของอังกฤษนะครับทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าภาพยนตร์ชุดนี้จะยังถูกสร้างต่อไปเรื่อยๆ โดยใน No Time to Die ก็เป็นภาพยนตร์ตอนสุดท้ายแล้วที่แดเนียล เครกรับบทเป็นเจมส์ บอนด์แล้วทางผู้สร้างก็บอกว่าจะเริ่มต้นกระบวนการหาเจมส์ บอนด์คนใหม่ในช่วงต้นปีหน้า ซึ่งก็ต้องจับตาดูกันนะครับว่าเจมส์ บอนด์คนใหม่จะเป็นใคร
เนี่ยนะฮะเจมส์ บอนด์นี่อยู่กับเราทุกยุคทุกสมัยจริงๆแล้วก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน
ครับ ใช่
เรื่องของเนื้อหาเนี่ยให้เข้ากับแต่ละยุคไปด้วย
ครับ
นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลังจากแดเนียล เครกไปนี่เจมส์ บอนด์คนต่อไปอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้
มีการคาดเดากันนะอาจจะเป็นคนผิวดำ
หรืออาจจะเป็นคนผิวสีก็ได้
น่าสนใจมากนะครับเป็นความสืบเนื่องแต่ว่าจะเป็นการพลิกมุมเลยนะฮะเพราะว่าอาจจะมองว่าเอ๊ะอังกฤษก็ผูกขาดเป็นเมืองผู้ดีโอ้บุคลิกต้องดีจิปาถะมาจนถึงขนาดนี้แต่ว่าแน่นอนว่าอังกฤษต้องพยายามรักษาซอฟต์พาวเวอร์ต้องพยายาม
ครับ ครับ
present ในสิ่งที่ดูโอ้เป็นอังกฤษแท้ๆ
ใช่
ดู smart ดูดีทีเดียว
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็ผมต้องทำให้นึกถึงบางเรื่องบางราวนะของการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญนะ
ยังไงฮะ
แต่กับเจมส์ บอนด์เนี่ยผมจำได้ปี 2523 เกิดทันล้อต๊อกไหมเนี่ย
ท่านเคยเห็นท่านครับ
<laughs> ล้อต๊อกเทพเทียนชัยนะตอนนั้นก็มีผมไม่ใช่ว่าประเทศไทยนะผมว่าอีกหลายประเทศก็สร้างหนังเลียนแบบ
ครับ
ของคนไทยเราสร้างเจมส์แบน
ฮะ
ในปี 2523 อ่ะ
ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยฮะเจมส์ บอนด์เนี่ยคุ้นเราเคยได้ยินฮะแต่เจมส์แบนนี่แบนยังไงฮะ
ครับ ก็เป็นหนังตลกนะฮะคุณล้อต๊อกก็ทราบอยู่แล้วคุณเทพเทียนชัยก็
ครับ
ทั้งสองท่านก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็แสดงให้เห็นว่าอิทธิพลทางความคิดเนี่ยมันทำให้หลายประเทศอยากสร้างอะไรขึ้นมาแบบนี้บ้าง
ใช่
แต่มีข้อสังเกตนะครับเขาบอกว่า แม้แต่หนังไทยเนี่ยเรามีจาพนมใช่ไหมครับ
ครับ
ที่คนไทยเรียกว่าไปโกอินเตอร์พูดง่ายเนี่ยแต่ว่าเราสะท้อนอะไรบ้าง
ใช่
มีคนฝรั่งผมถามคุณดาวนี่แหละเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนที่ไปอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยไปเรียนที่นั่นน่ะ
เนี่ย
มีฝรั่งมาถามว่าเอ๊ะคนไทยเนี่ยเวลาเดินทางเนี่ยเขาใช้ขี่ช้างไปใช่ไหม
โอ้โหเรียกว่าเป็นคำถามยอดฮิตนะฮะคนไทยที่ไปต่างชาติเนี่ยโดนถามแบบนี้จริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจนะแต่คนไทยเองรู้สึกว่าดูถูกไทยหรือเปล่า
ครับ ครับ เป็นงั้นหรือเปล่าและที่สำคัญคือถูกตอกย้ำด้วยจาพนมอีกเวลาจาพนมแสดงหนังเนี่ยมีการ
ถามหาช้าง
ถามหาช้างอีกอันนี้ก็เป็นหลักคิดนะครับที่เป็นว่าซอฟต์พาวเวอร์แหละทำให้คนติดภาพว่าเอ๊ะ
ครับ ใช
เมืองไทยเป็นอะไรยังไงแต่ว่าอังกฤษเรื่องเจมส์
่
บอนด์นี่ต้องถือว่าสุดยอด
ใช่ครับก็คือถ้าเราอยากจะส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของไทยเนี่ย
ครับ
ก็นี่แหละฮะใช้วิธีการส่งออกซอฟต์พาวเวอร์
ใช่ครับ
ให้คนทั้งโลกรู้จักนะครับเอาละครับและนี่ก็คือมิติโลกในค่ำคืนนี้หลากหลายเรื่องราวครบทุกรสจากทั่วโลกนะครับส่วนผมคุณชิปและทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ